สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูมีมกันนะครับ เออผมขอเลือกเป็นคลิปไอโครงกระดูกโชว์ไข่นะครับ มาต่อนะครับ เมื่อกี้ผ่านโฆษณามา เอาทำไมมันค่าตรงนี้นะอืมเออดูแล้วกันเฮ้ยดูไปก็เบื่อแล้วครับ โอ้โอ้อย่าแย่งกันครับ โอ้โหโอ้โหโอ้แผนพังครับ ตัวอะไรครับ น่ากลัว น่ากลัว ไม่ชอบ เอามาต่อนะครับ อะไรเนี่ย โอ้ย อะไรอะโอ้ย ไม่เห็นมันเลยเพื่อนไม่เห็นแม่นเลย โอ้แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้วโอ้มันโดนผิดจุด <laughs> มันโดนซ้ำว่ะเพื่อน อะไรวะ พี่ชายไม่อยากมีชีวิตแล้ว และน้ำลายกันไหมครับพี่ ด้วยตู้อยู่ไหนครับพี่ ไม่ได้จริงหรอก ไม่ได้จริงหรอก ของปลอม ฮะ